เมื่อสองเทพบุตรสุดแนวต้องมาแย่งกันจีบสาวเนิร์ดชนิดที่ไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว และนี่ก็คือเรื่องราวของฮันยองเด็กสาวบ้านนอกที่เข้ามาอยู่เมืองกรุงได้ไม่นานนะครับ แล้วเธอก็ถูกชายหนุ่มสุดแสบสองคนเข้ามาแย่งกันจีบ พวกเขาถึงขั้นต่อยตีกันแล้วก็ทำทุกวิถีทาง เพื่อจะได้ครอบครองใจของฮันยองให้ได้ สุดท้ายแล้วใครกันจะเป็นผู้พิชิตใจของฮันยอง ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Romance of Their Own สองเทพบุตรสะดุดรักยัยเฉิ่ม หนังเริ่มมาที่อันยองเด็กสาวม.ปลายนะครับ เธอเพิ่งจะย้ายมาจากต่างจังหวัดเข้ามาอยู่ในกรุงโซล โดยที่พ่อของเธอก็เพิ่งจะเสียชีวิต เธอก็เลยต้องย้ายมาอยู่กับแม่ที่เลิกกับพ่อมานานแล้วนะครับ แล้วก็มาแต่งงานใหม่ และเธอเองก็มีน้องสาวที่ย้ายมาอยู่กับแม่หลังจากเลิกกับพ่อด้วย พร้อมกันนั้นแม่ก็ยังมีลูกชายกับพ่อเลี้ยงเพิ่มมาอีกหนึ่งคนด้วยนะครับต่อมาเพื่อนเก่าฮันยองที่มีชื่อว่าเชฮีเธอก็ได้โทรมาหา แล้วก็นัดฮันยองให้ไปเจอข้างนอก ซึ่งเมื่อไปถึงทั้งคู่เนี่ยก็ต่างพูดคุยกันนะครับ ถามสารทุกข์สุขดิบด้วยความคิดถึง แต่ว่าจุดประสงค์แท้จริงแล้วของเชฮี ก็คือแค่อยากต้องการอวดแฟนของเธอให้ฮันยองเห็นเท่านั้นครับ เพราะว่าแฟนหนุ่มเธอก็คือคนที่ฮันยองเคยแอบปลื้มมานานแล้ว ฮันยองเมื่อได้รู้ดังนั้นเธอก็เลยต้องเก็บอาการความเสียใจเอาไว้ แล้วก็ทำตัวเป็นปกติ จนเมื่อแยกย้ายเธอก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว นั่งรถเมล์ร้องไห้อยู่คนเดียว จากนั้นแฮวอนเด็กหนุ่มนักเลงรูปหล่อขวัญใจสาวๆก็ได้ขึ้นรถเมล์มานะครับ เขากำลังเถียงอยู่กับเพื่อน จนเผลอทำรองเท้ากระเด็นไปโดนหัวของฮันยอง แฮวอนรีบไปขอโทษแล้วก็ถามนะครับว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่า ฮันยองก็ได้บอกว่าเธอไม่เป็นอะไร แต่ว่าเธอก็ได้พูดพร้อมน้ำตานะครับ แฮวอนก็เลยเดาว่าเธอน่าจะกำลังอกหัก ฮันยองก็เลยงงนะครับว่าแฮวอนจะมายุ่งอะไรกับเธอด้วย แล้วจากนั้นฮันยองก็ลงจากรถเมล์ไปวันรุ่งขึ้นฮันยองก็ออกไปข้างนอกกับน้องสาว แต่ว่าทันใดนั้นก็มีเหตุตำรวจไล่จับนักเรียนตีกันนะครับ แล้วอยู่ๆก็มีชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาทางฮันยอง แล้วเขานั้นก็ทำเนียนหลบตำรวจข้างๆฮันยองนะครับ ซึ่งชายคนนี้ก็คือแทซอง หนุ่มรูปหล่อนักเลงอีกคนนึง แทซองเมื่อได้เห็นหน้าฮันยองเขาก็รู้สึกคุ้นหน้า ก็เลยถามชื่อนะครับ และเมื่อเขาได้รู้ชื่อฮันยองเขาก็ตกใจอย่างมาก แล้วก็ถามเธอนะครับว่าจำเขาได้หรือเปล่า ฮันยองนั้นก็งงนะครับ แล้วก็ไม่คุ้นหน้าแทซองเลยสักนิดจนอยู่ดีๆแฮวอนก็บังเอิญอยู่แถวนั้นครับ เขาก็เลยเดินเข้ามา ซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยแฮวอนกับน้องสาวของฮันยอง ก็สนิทกันแล้วก็เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันด้วยนะครับ และเขาก็คิดว่าแทซองกำลังสร้างปัญหาอะไรให้กับฮันยองหรือเปล่า แฮวอนก็เลยทำเนียนเป็นแฟนของฮันยอง เพื่อจะให้แทซองออกไปนะครับ แต่ว่าทันใดนั้นเองตำรวจก็มาถึง แทซองก็เลยคว้ามือฮันยอง แล้วก็พาเธอวิ่งหนีไปด้วยกันซะอย่างนั้นแทซองได้พาฮันยองไปหลบในซอกตึก แล้วก็ย้ำกับเธอนะครับว่าเขาชื่อแทซอง และก็ขอให้เธอจำเขาได้ ซึ่งพอพูดจบเขาก็ได้วิ่งหนีไป วันรุ่งขึ้นฮันยองก็ไปที่โรงเรียนนะครับ แล้วแทซองที่อยู่ต่างโรงเรียนก็มาหา โดยที่เขาก็มาคนเดียว ไม่กลัวเจ้าถิ่นเลยแม้แต่น้อย และในตอนเลิกเรียนแทซองก็ดักรอฮันยองครับ แล้วก็จะพาเธอไปเที่ยว แฮวอนที่เห็นแบบนั้นเขาก็เลยไม่พอใจอย่างมาก ก็เลยกลายเป็นฉากบู๊ระหว่างแก๊งแฮวอนกับแทซองขึ้นมาซะอย่างนั้น ฮันยองก็รีบเข้าไปห้ามแฮวอนเอาไว้นะครับ เมื่อแฮวอนเห็นสีหน้าของฮันยองแล้ว เขาก็เลยยอมถอยออกไปจากนั้นแทซองก็นัดฮันยองออกไปข้างนอก แต่ว่าพอถึงเวลาแทซองกลับไม่มาตามนัดครับ ฮันยองก็เลยโทรตาม เขาก็ไม่รับสาย เธอก็เลยรอเขาอยู่ที่ตู้โทรศัพท์ แล้วในขณะนั้นเองแฮวอนก็ผ่านมาเห็นครับ เขารีบจอดรถแล้วก็ลงไปทันที เขาได้สารภาพตามตรงนะครับ ว่าเขาตกหลุมรักเธอซะแล้ว แล้วเขาก็ลากฮันยองขึ้นรถไปดื้อๆ โดยในตอนแรกเนี่ยบนรถแฮวอนก็มีเชฮีนั่งมาด้วย แฮวอนเนี่ยไล่เชฮีลงจากรถเลยนะครับ แล้วก็พาฮันยองขึ้นไปแทน ทำเอาเชฮีนั้นโกรธสุดๆแฮวอนได้มาส่งฮันยองที่บ้านนะครับ พร้อมกับให้โทรศัพท์มือถือไว้ใช้คุยกับเขาเท่านั้น แล้วก็ขู่เธอด้วยนะครับ ว่าถ้าไม่รับสายหรือไม่ตอบข้อความของเขาเจอดีแน่ ซึ่งหลังจากนั้นฮันยองก็ได้พยายามติดต่อหาแทซองอีกครั้ง แต่ว่าเขาก็ได้หายไปซะอย่างนั้นต่อมาเนี่ยแฮวอนก็เริ่มเข้ามามีบทบาทในใจของฮันยองเรื่อยๆนะครับ จนฮันยองเนี่ยก็อยากจะเคลียร์ให้รู้เรื่อง พอถึงวันที่แฮวอนนัดเธอออกมาข้างนอก ยังไม่ทันจะได้เคลียร์เลยครับ อยู่ๆเธอก็เห็นแทซองกำลังโดนรุมกระทืบ ฮันยองนั้นตกใจมาก แล้วก็เป็นห่วงแทซองนะครับ แต่ว่าเธอก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ แฮวอนเมื่อเห็นฮันยองเป็นห่วงแทซองจริงๆ เขาก็เลยเข้าไปช่วย แฮวอนได้พาแทซองหนีออกมานะครับ และก็พาเขาขึ้นแท็กซี่ไปกับฮันยอง ฮันยองเนี่ยก็เป็นห่วงแฮวอน เธอก็เลยขอให้แฮวอนรีบหนีไปด้วยกัน แต่ว่าแฮวอนก็บังคับให้เธอรีบหนีไปก่อน ฮันยองก็เลยต้องพาแทซองหนีไป จากนั้นในวันรุ่งขึ้นฮันยองกับน้องสาวก็ไปหาแฮวอนที่บ้านนะครับ แล้วก็พบว่าแฮวอนได้รับบาดเจ็บพอสมควร ฮันยองก็เลยขอโทษที่เธอนั้นเป็นต้นเหตุ แล้วเธอก็ได้สัญญานะครับว่าเธอจะทำดีกับเขาหลังจากนี้ แฮวอนก็เลยแกล้ง ด้วยการเข้าไปใกล้ๆเหมือนจะปล้ำนะครับ แต่ว่าอยู่ดีๆก็มีโทรศัพท์ดังเข้ามาขัดจังหวะซะก่อน โดยแทซองก็ได้โทรมา แล้วก็บอกว่าจะมาหาเธอด้วย แต่ว่าตอนนี้ฮันยองก็อยู่บ้านของแฮวอนครับ ก็เลยไม่รู้จะให้มายังไง สุดท้ายก็เลยไปจบที่ร้านเหล้าทั้งสามคนซะเลย ซึ่งเมื่อไปถึงแฮวอนกับแทซองก็พยายามเคลมนะครับว่าใครสำคัญกับฮันยองมากกว่า จนแฮวอนบอกให้ฮันยองเนี่ยเลือกเลย ระหว่างเขากับแทซอง เธอจะเลือกใครกันแน่ แต่ว่าฮันยองเนี่ยก็เลือกไม่ได้ครับ เพราะว่าความรู้สึกของเธอมันก็ไม่ใช่แบบที่พวกเขาคิด แฮวอนก็เลยรู้สึกไม่โอเคสุดๆ เขารีบลุกเดินหนีออกจากร้าน ฮันยองนั้นก็รู้สึกผิดก็เลยรีบตามเขาไปนะครับ เธอรีบจนสะดุดกับคนอื่นทำให้รองเท้าของเธอหลุด แฮวอนก็เลยเอารองเท้ามาใส่ให้กับฮันยอง ซึ่งมันก็ทำให้เธอนั้นประทับใจขึ้นมาเล็กน้อย ส่วนแทซองนั้นก็เสียใจครับ ที่ฮันยองไม่ได้เลือกเขา เขาก็เลยหายตัวไปจากฮันยองอีกครั้งต่อมาเชฮีก็โทรหาฮันยองนะครับ แล้วก็อวดว่าคืนนี้มีปาร์ตี้ โดยที่แฮวอนจะไปกับเธอด้วย ฮันยองก็เลยไปถามแฮวอนนะครับ ว่าเป็นความจริงหรือเปล่า แฮวอนก็เลยบอกว่าที่เขาไม่บอกฮันยอง ก็เพราะว่าเธอไม่เหมาะกับร้านเหล้า ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าฮันยองจะเริ่มสนใจ และก็แคร์แฮวอนมากขึ้นกว่าเดิมแล้ว พอตกกลางคืนแฮวอนก็ไปที่ปาร์ตี้ครับ โดยที่เขาก็นั่งรอฮันยองอยู่ เพราะว่าเธอก็ได้บอกว่าเธอจะมาด้วย และเมื่อฮันยองมาถึงทุกคนก็ต่างตกตะลึงนะครับ เพราะว่าฮันยองเนี่ยก็พยายามแต่งตัว แล้วก็แต่งหน้าให้ดูเซ็กซี่ เหมือนกับวัยรุ่นที่มาร้านเหล้าทำเอาแฮวอนเนี่ยรู้สึกไม่โอเคสุดๆ ถึงกับต้องรีบไปซื้อชุดใหม่มาให้เปลี่ยนแต่ว่าฮันยองก็ดื้อไม่ยอมเปลี่ยนชุดครับ จนตอนที่เธอเข้าห้องน้ำมันก็ได้มีชายแก่ลามกเข้ามาลวนลามเธอด้วย เธอตกใจมากร้องขอความช่วยเหลือ แล้วแฮวอนก็ได้เข้ามาช่วย เขาได้ต่อว่าฮันยองนะครับว่าเป็นยังไงล่ะ เพราะว่าเธอแต่งตัวโป๊เกินไปนั่นแหละ ฮันยองก็เลยบอกไปนะครับว่าเธอแค่อยากจะแต่งตัวสวยๆ เพราะว่าเธอไม่อยากจะแพ้เชฮี แฮวอนได้ฟังดังนั้นเขาก็ขำครับ แล้วก็ได้พาฮันยองกลับเข้าไปในร้าน พร้อมกับจูบเธอโชว์ต่อหน้าทุกคนด้วย เพื่อยืนยันนะครับว่าฮันยองก็คือผู้หญิงที่เขาเลือกแล้ว ซึ่งมันก็ทำให้เชฮีรู้สึกเจ็บหนักไปอีก โดยในตอนนี้ก็เหมือนว่าฮันยองจะมอบใจให้กับแฮวอนเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าอยู่ๆแทซองก็โทรมาหา แล้วก็ต่อว่าที่เธอไปคบกับแฮวอนนะครับ เขาบอกว่าเขาเสียใจมากที่ฮันยองตัดสินใจแบบนั้น ซึ่งในวันต่อมาฮันยองก็เลยไปที่บ้านของแทซอง แล้วเธอก็ได้พบความจริงอะไรบางอย่างฮันยองได้เห็นรูปถ่ายของพ่อที่มีแทซองกับเธอตอนเด็กอยู่ด้วย เธอนั้นตกใจมากครับ แล้วก็รีบไปถามความจริงกับแม่ แม่ของเธอก็เลยเล่านะครับว่าพ่อของเธอไปมีผู้หญิงอื่นจนตั้งท้อง แล้วก็เกิดเป็นแทซอง ซึ่งในอดีตพ่อของเธอก็เคยพาเธอไปเจอกับแทซองแล้ว แต่ว่าเธอนั้นจำไม่ได้ซึ่งเมื่อได้รู้ความจริงนะครับ ฮันยองก็รีบโทรหาแทซอง แทซองเมื่อได้รู้ว่าฮันยองรู้แล้ว เขาก็เลยรีบมาหาเธอด้วยความเร็วสูง จนพลาดท่าเกิดอุบัติเหตุ ฮันยองก็เลยรีบไปที่โรงพยาบาลครับ แต่ว่าโชคดีที่แทซองเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมาก จากนั้นทั้งสองคนก็เลยคุยกันนะครับ ฮันยองเนี่ยก็ดีใจมากที่รู้ว่าแทซองก็คือน้องชายของเธอเอง เพราะว่าความรู้สึกที่เธอมีให้กับแทซอง มันก็เหมือนพี่สาวกับน้องชายมาโดยตลอด แล้วเธอก็สัญญานะครับว่าต่อจากนี้เธอจะดูแลเขาให้ดีขึ้นแต่ว่าการเข้าโรงพยาบาลในครั้งนี้ นอกจากรักษาอาการบาดเจ็บแล้ว แทซองก็ได้ตรวจพบนะครับ ว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วขั้นรุนแรงด้วย ซึ่งมันก็เป็นพันธุกรรมมาจากแม่แล้วก็ยายของเขา แล้วมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้แม่กับยายต้องเสียชีวิตด้วย หมอได้แนะนำนะครับ ให้เขาผ่าตัดโดยเร็วที่สุด แต่ว่าแทซองก็ดื้อไม่ยอมผ่าตัด แล้วก็ตัดสินใจเก็บเรื่องนี้เป็นความลับจากนั้นฮันยองก็ได้พาน้องสาว แล้วก็น้องชายมาหาแทซองนะครับ แล้วมันก็เลยทำให้ตอนนี้พี่น้องทั้งสี่คนได้เจอกันแล้ว และก็ได้ใช้ชีวิตเป็นครอบครัวเดียวกันสักที แถมย่าของฮันยองที่อยู่ต่างประเทศ เธอก็ได้มาหาแทซองด้วยนะครับ เมื่อรู้ว่าเขาประสบอุบัติเหตุ แล้วย่าก็ได้ขอให้แทซองย้ายไปอยู่ด้วยกันที่ต่างประเทศ แต่ว่าแทซองก็ไม่อยากจะย้ายไปนะครับ เพราะว่าเขาอยากจะอยู่ที่นี่กับฮันยองต่อมาระหว่างที่ฮันยองอยู่โรงเรียน มันก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเข้ามาตีสนิทเธอนะครับ โดยเธอคนนี้ก็มีชื่อว่าโบจง ซึ่งเพื่อนๆของฮันยองก็ได้เตือนว่าให้ระวังโบจงเอาไว้ เพราะว่าโบจงนั้นอาจจะมีแผนอะไรซ่อนอยู่ก็ได้ แต่ว่าฮันยองก็ไม่ได้สนใจในเรื่องนี้ จากนั้นในวันหนึ่งแทซองก็เก็บความรู้สึกไม่ไหวครับ เขาก็เลยบอกกับฮันยองว่าเขาเนี่ยรักฮันยองจริงๆ ไม่ใช่แบบพี่สาว ฮันยองได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกช็อก แล้วต่อมาแฮวอนก็ได้มาเจอกับฮันยองนะครับ แฮวอนก็ได้พูดแขวะว่าเธอไปหาแทซองมาใช่ไหม ซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะรู้นะครับว่าแทซองเป็นน้องชายของฮันยอง เขาก็ยังรู้สึกไม่พอใจอยู่ดี ที่ฮันยองไปหาแทซองบ่อยๆ และเมื่อฮันยองได้ฟังคำพูดของแฮวอน บวกกับเรื่องที่เธอเพิ่งเจอมานะครับ เธอก็เลยปรี๊ดแตกแล้วก็ร้องไห้ทันที แฮวอนได้เห็นแบบนั้นก็เลยขอโทษ และก็ได้เข้าไปกอดปลอบเธอเอาไว้ ต่อมาระหว่างที่แฮวอนกับฮันยองเดินอยู่ด้วยกันนะครับ เขาก็กำลังเห็นว่าโบจงกำลังโดนทำร้าย แฮวอนก็เลยเข้าไปไล่พวกนั้น แล้วโบจงก็ได้ขอให้ไปส่งเธอหน่อย เพราะว่าเธอกลัวจะโดนทำร้ายอีกนะครับ ฮันยองก็เลยบอกให้แฮวอนไปส่งโบจงด้วย แฮวอนนั้นก็เลยต้องทำตามคำสั่งแบบไม่เต็มใจเท่าไหร่นัก ต่อมาแทซองก็นัดฮันยองกับน้องสาวแล้วก็น้องชายนะครับ มาที่ร้านถ่ายรูปเพื่อจะถ่ายรูปครอบครัวเก็บเอาไว้ แทซองได้ขอโทษนะครับที่วันก่อนเขาพูดไปแบบนั้น แล้วทั้งสี่คนก็ได้ไปเที่ยวเล่นด้วยกันต่อ โดยตอนนี้แทซองก็เลือกจะเก็บความรู้สึกเอาไว้คนเดียวนะครับ จนในคืนหนึ่งพวกเขาก็ได้ไปเที่ยวที่ร้านคาราโอเกะ แล้วแทซองก็เห็นว่าแฮวอนเนี่ยมากับโบจง เขาก็เลยไม่พอใจอย่างมาก แล้วก็ออกไปต่อว่าแฮวอนนะครับที่ทำตัวแบบนี้ ทั้งสองคนก็เลยมีเรื่องกัน แล้วโบจงก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้ พร้อมกับบอกแทซองนะครับว่าเรื่องนี้มันไม่อยู่ในแผนที่ตกลงกันไว้ ฮันยองได้ยินแบบนั้นก็งงนะครับว่ามันแผนอะไรกัน ซึ่งในวันรุ่งขึ้นฮันยองก็เลยไปเค้นความจริงกับโบจงนะครับ โบจงก็เลยขอโทษ แล้วก็บอกนะครับว่าแทซองเป็นคนขอให้เธอมาทำให้แฮวอนกับฮันยองทะเลาะกัน ฮันยองก็เลยโกรธสุดๆ แล้วโบจงนั้นก็ร้องไห้จนเป็นลมนะครับ แฮวอนเข้ามาเห็นก็เลยให้เพื่อนของเขา พาโบจงไปที่ห้องพยาบาลก่อน แล้วจากนั้นแฮวอนกับฮันยองก็ทะเลาะกันนะครับ เพราะว่าฮันยองก็คิดว่าแฮวอนเนี่ยไม่เคยเชื่อใจเธอเลยในเรื่องของแทซอง แล้วนี่เองก็เลยเป็นสาเหตุให้ทั้งคู่เนี่ยเลิกกันจริงๆ ต่อมาฮันยองก็ได้ไปหาแทซองนะครับ แต่เมื่อเธอได้เจอแทซอง อยู่ๆโบจงก็โทรเข้ามา พร้อมกับบอกนะครับว่าแผนสำเร็จแล้ว ฮันยองนั้นก็ถึงกับอึ้ง แล้วก็เสียใจหนักกว่าเดิมอีกที่แทซองมาทำแบบนี้ แต่ว่าแทซองก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง ฮันยองนั้นก็ไม่ฟังครับ แล้วก็เดินหนี แทซองรีบวิ่งตามออกมา แต่ว่าเขาก็ถูกชายแก่ที่เคยลวนลามฮันยองมาก่อน เข้ามาหาเรื่อง โดยชายแก่คนนี้ก็ต้องการตัวแฮวอนครับ แต่ว่าแทซองก็ไม่ยอมบอก เขาก็เลยโดนแก๊งชายแก่จับตัวไปรุมกระทืบ และเมื่อข่าวแทซองโดนจับตัวไปมาถึงหูของแฮวอน เขาก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์ไปช่วย แฮวอนกับแทซองก็เลยร่วมมือกันจัดการแก๊งชายแก่ได้สำเร็จ แล้วทั้งคู่เนี่ยก็นั่งคุยเปิดใจกันเป็นครั้งแรก โดยแทซองก็ได้บอกนะครับว่าเขาจะไปจากที่นี่และอาจจะไม่กลับมาอีก และก็ขอให้แฮวอนดูแลฮันยองแทนเขาด้วย ซึ่งแฮวอนก็รับปาก จากนั้นความจริงเรื่องทั้งหมดก็ได้ปรากฏนะครับ โดยแท้จริงแล้วเนี่ยแทซองก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ว่ามันก็เป็นแผนของเชฮีกับโบจงที่สร้างเรื่องขึ้นมาทั้งหมด เพราะว่าอิจฉาที่ฮันยองได้คบกับแฮวอนนะครับ และเมื่อเรื่องทั้งหมดคลี่คลาย แฮวอนก็ได้รีบพาฮันยองไปที่สนามบิน เพราะว่าวันนี้แทซองจะออกเดินทางไปอยู่กับย่าที่ต่างประเทศแล้ว โดยที่เขาก็ไม่ได้บอกให้ฮันยองรู้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วฮันยองก็ไปไม่ทันจนเมื่อเวลาผ่านไปฮันยองกับแฮวอนก็ได้กลับมาคบกันนะครับ ส่วนแทซองก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศ โดยการติดต่อมาหาฮันยองบ้างในบางครั้ง และในวันหนึ่งเขาก็ได้บอกนะครับ ว่าเขากำลังจะออกเดินทางไกล ทำให้อาจจะไม่สามารถติดต่อกันได้ ซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยเขาก็กำลังจะเข้ารับการผ่าตัด ซึ่งมันก็มีโอกาสสูงที่เขาจะไม่รอด แล้วสุดท้ายเขาก็ได้เสียชีวิตระหว่างการผ่าตัดครับ แล้วเพื่อนสาวที่คอยช่วยดูแลเขาอยู่ที่ต่างประเทศ ก็ได้บินมาหาฮันยอง พร้อมกับข้อความที่บอกนะครับว่าเขาอยากจะเห็นหน้าและเฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆ ไม่ว่าเวลายิ้มหรือร้องไห้ ด้วยดวงตาของเขาคู่นี้ที่มอบให้กับฉัน เขาอยากจะเห็นคุณอีกสักครั้งฮันยองเมื่อได้รู้ข่าวเธอก็เสียใจอย่างมาก ที่เธอเนี่ยต้องเสียน้องชายสุดที่รักไปนะครับ โดยที่ไม่มีโอกาสได้ร่ำลากันเลยแม้แต่น้อย แต่ทว่าแทซองก็ได้จากโลกนี้ไปด้วยความรู้สึกที่มีต่อฮันยองเกินกว่าพี่สาว แล้วเขานั้นก็หวังนะครับ ว่าถ้าชาติหน้าได้เกิดใหม่ เขาก็ไม่ขอเกิดเป็นน้องชายของฮันยองอีก เพื่อที่เขาจะได้รักเธอได้แบบจริงๆสักที แล้วหนังก็ได้จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ บางครั้งสถานะของความรักมันก็ไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดเสมอไปนะครับ และมันก็คงจะเป็นความรู้สึกที่แย่มากๆ ถ้าหากต้องตกอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถรักกันได้ ดูหนังเรื่องนี้จบแล้ว มีความเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และขอหัวใจคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ